เรามาดูคุณนันทิวัฒน์สามารถค่ะ
คุณนันทิวัฒน์สามารถเนี่ยโพสต์เตือนนะครับว่า อย่าชะล่าใจ
ค่ะ
ผู้นำเหล่าทัพของทั้งสองฝ่ายพบเจรจากันเพื่อลดความขัดแย้งจากการปะทะ ก็เป็นเรื่องดี ข้อตกลงที่ผู้นำทหารตกลงกันที่จะให้มีการเจรจาในระดับ JBC ซึ่งเป็นการเจรจาในระดับสูงของทั้งสองรัฐบาล และการเจรจาระดับ RBC เป็นการเจรจาในระดับภูมิภาค แต่มีข้อสังเกตว่าแถลงการร่วมของผู้นำกองทัพมี3ข้อ แต่ในแถลงการของกองบัญชาการทหารสูงสุดกัมพูชามี4ข้อ และข้อที่4นี่แหละคุณนันทวัฒน์บอกว่ามันสำคัญนะ เพราะมันระบุว่าฝ่ายกัมพูชาจะไม่ถอนกำลัง หรือวางกำลังโดยไม่ติดอาวุธณจุดที่เกิดการปะทะ เพราะบริเวณดังกล่าวฝ่ายกัมพูชาได้ครอบครองมาตั้งแต่ก่อนมีการลงนามใน MOU 43 ไม่ทิ้งนิสัยเดิมๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่อยากให้ตอแยกับแถลงการของกองทัพ กัมพูชาแต่มองข้ามไม่ได้ต้องปฏิเสธอย่ายอมรับคือคุณนันทิวัฒน์บอกว่า เนี่ย เจรจากันก็ดีแต่ไอ้ข้อ4ที่มันงอกออกมาเนี่ยที่ของเราไม่มีเนี่ยนะ
อืม
อย่าวางใจนะเพราะกัมพูชาเนี่ยไม่เคยทิ้งนิสัยเดิมๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอดีตนี่ไล่มาตั้งแต่สมัยนู่นอยุธยาเนี่ยนะ
อืม
ตั้งแต่สมัยพระนเรศวรเนี่ย
อืม
นะพญาละแวกอะไรต่างๆนั่นนะ เราต้องปฏิเสธไอ้ข้อ4นี้
ค่ะ
ข้อ4ที่บอกว่ากัมพูชาเนี่ยครอบครองมาตั้งแต่ก่อนเซ็น MOU 43 แล้วถ้าเราไม่ปฏิเสธเป็นหลักฐานเนี่ยเกรงว่าวันหนึ่งกัมพูชาจะเอาอันนี้มาเป็นข้ออ้างว่าเนี่ยไงเราออกแถลงการและทางการไทยไม่เห็นปฏิเสธเราเลย
ค่ะ ค่ะ
นะ